กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผม TewanChannel นะครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม ทองขึ้นขึ้นลงลง สรุปจะไปทิศทางไหน อัปเดตราคาทอง ข่าวสารราคาทองครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาอัปเดตราคาทองกันครับ ซึ่งหัวหน้าวิเคราะห์สินค้าโภคภัณฑ์ บี เอ็น พี Paribas ระบุว่าราคาทองมีการชะลอตัวหลังจากไม่สามารถยืนเหนือได้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญก่อนปีใหม่ครับ แต่ก็มีโอกาสพอที่จะเห็นทองขึ้นไปต่อได้เหนือที่ สองพัน เหรียญ โดยเฉลี่ยแต่ที่ สองพันสิบ เหรียญ ก่อนที่ตลาดจะลดความร้อนแรงลงในช่วงประมาณไตรมาสที่สองของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทองคำระยะสั้นมีแนวโน้มเชิงบวกจาก หนึ่ง การดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางต่างๆทั่วโลก สอง การใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐบาลต่างๆทั่วโลก หนึ่งในปัจจัยที่หนุนตลาดทองคำคือดอลลาร์อ่อนค่าครับ โดยเป็นเพียงปัจจัยเดียวที่จะกดดันราคาให้ทองคำนั้นขึ้นหรือลง ซึ่งภาวะเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวและความเชื่อมั่นของนักลงทุนก็จะสามารถกดดันค่าเงินดอลลาร์ได้ครับ แนวโน้มราคาทองคำคาดเคลื่อนอยู่ที่กรอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ โดยทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ และแนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ ขณะที่มีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ และแนวต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ราคาทอง Gold Spot เปิดตลาดที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม สูงสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ต่ำสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และปิดตลาดตามสมาคมค้าทองคำในประเทศไทยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ และช่วงดึกก่อนปิดตลาดนิวยอร์ก ราคาทอง Gold Spot นั้นอยู่ในกรอบบริเวณที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญ ซึ่งก็เพิ่มมาไม่มากครับ หนึ่งถึงสาม เหรียญ หรือพรุ่งนี้ราคาทองคำถ้าอยู่ในระดับนี้นะฮะ อาจจะไม่เพิ่มหรือไม่ลดลงนะครับ อาจจะคงที่ก็ได้ หรืออาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับ และเมื่อวานค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ เก้าสิบจุดสองสอง และล่าสุดอยู่ที่ เก้าสิบจุดสองแปด ก็อ่อนค่าลงฮะ ส่วนค่าเงินบาทก็กลับมาแข็งค่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อวานอยู่ที่ประมาณบริเวณ สามสิบ บาท สิบหก สตางค์ ซึ่งล่าสุดอยู่ที่ สามสิบ บาท ห้า สตางค์ครับ สำหรับปฏิทินเศรษฐกิจในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ที่ต้องจับตามองก็เป็นดัชนี พี เอ็ม ไอ นะครับ เขตชิคาโกเดือนธันวาคม และยอดทำสัญญาขายบ้านรอบปิดตลาดเดือนพฤศจิกายน และวันที่ สามสิบ ก็มาติดตามในส่วนของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ครับ สำหรับวันนี้ราคาทองคำจะเป็นเช่นไร ไปในทิศทางไหน ซึ่งนักวิเคราะห์ก็ยังคาดการณ์ว่าราคาทองนั้นก็ยังเป็นช่วงขาขึ้นอยู่ สำหรับเดือนธันวาคม ราคาทองมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมทั้งเดือนอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ ราคาทองจะเป็นเช่นไรนั้น ก็ต้องมาติดตามและมาลุ้นกันต่อครับสำหรับราคาทองคำแท่ง เก้าสิ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามประกาศสมาคมค้าทองคำรอบเช้าก่อนเปิดตลาด ราคารับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาท ขายออกที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ เรามาดูราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียมกันนะครับ ซึ่งต้องขอเน้นย้ำว่าค่าพรีเมียมแต่ละร้านอาจไม่เท่ากันครับ ครึ่งสลึงขายออกอยู่ที่ สามพันสามร้อยหกสิบเก้า บาท หนึ่งสลึงขายออกอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาท สองสลึงขายออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หนึ่งบาทขายออกอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สองบาทขายออกอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ห้าบาทขายออกอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สิบ บาทขายออกอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับส่วนราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามประกาศสมาคมค้าทองคำรับซื้อที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาท ขายออกที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทครับ เรามาดูราคาทองคำรูปพรรณบวกค่ากำเนิดโดยเฉลี่ย ซึ่งค่ากำเนิดนั้นแต่ละร้านอาจไม่เท่ากันครับ ครึ่งสลึงขายออกอยู่ที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบสี่ บาท หนึ่งสลึงขายออกอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบแปด บาท สองสลึงขายออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท หนึ่งบาทขายออกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท สองบาทขายออกอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท น้ำหนัก ห้า บาท ขายออกอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท น้ำหนัก สิบ บาท ขายออกอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับราคาทองคำ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยทักทายในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ